แม่เหมียวเด็กน้อยสบายกันดี สุขสันต์หรรษาสามัคคี เล่นกันแบบพี่น้อง <laughs> โอ้โหเล่นกันสบายอกสบายใจ สุขสันต์สบายใจมีใครขี้อ้อน ใครขี้อ้อนเงี้ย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 ใครเนี่ยเอออ้อนตลอดเลย อ้อนตลอดเลย เพชรดำน้อยเพชรดำเล็ก น้องพรขาวพรทองแดง น้องเงินขาว บุญเรืองบุญชูบุญชิดบุญชัยบุญชอบบุญส่ง บุญนำโชคบุญนำชัย ทองหางมนน้องเงิน น้องทองขาว เออนี่นี่นี่สามสีอยู่นี่สามสี สามสีอยู่ตรงนี้ครับสามสี อยู่กัน สบายดี <laughs> เล่นกันสบายดีเลยครับ อันนี้บุญทอง พี่บุญทองใครนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ บุญ ใครเอ่ย อ่าทองเล็ก ทองเล็กนอนอยู่ตรงนี้ทองเล็ก อันนี้ทองสีและสีทอง ทองสีสีทองอยู่ตรงนี้ครับ นี่นี่คือ สีนวลโอ้โหอะไรกันสีสุดา สีสุดาอยู่กันครบหน้าครบพร้อมหน้าพร้อมตา สบายอกสบายใจทางโน้นใครนะพี่สมัยจินตลา พี่สมัยจินตลาบุญเรือง ประกายเพชร ประกายเพชร เจนวรัตน์เจนวรัตน์อยู่ไหน เจนวรัตน์นอนอยู่ตรงโน้นไม่ออกมาสนใจไม่เล่นกับใครเลย ชอบอยู่คนเดียวเหรอ ครับเหมียวเหมียวก็ ออกมา นั่งพักผ่อนเล่นกันตรงนี้ครับทุกๆวัน แต่เขาอ้อนหลวงปู่จัง ครับสำหรับคลิปนี้ขอไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีมีสุขทุกการทุกคนทุกท่านสาธุ ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีมีสุขทุกการทุกคนทุกท่านสาธุ